COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
โยชูวาบทที่เจ็ดข้อที่สิบเก้าถึงยี่สิบหก โยชูวาจึงกล่าวแก่อาคารว่าลูกเอ๋ยจงถวายพระเกียรติแด่พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอล และถวายสรรเสริญแด่พระองค์จงบอกข้าพเจ้ามาว่าท่านได้ทำอะไรลงไป อย่าปิดบังไว้จากข้าพเจ้าเลยและอาคารตอบโยชูวาว่าเป็นความจริงที่ข้าพเจ้าได้ทำบาปต่อพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอล ข้าพเจ้าได้ทำดังนี้ท่ามกลางสิ่งของที่ริบมาข้าพเจ้าเห็นเสื้อคลุมงามตัวหนึ่งของเมืองบาบิโลนกับเงินสองกิโลกรัมและทองคำแท่งหนึ่ง หนักประมาณครึ่งกิโลกรัมข้าพเจ้าก็โลภอยากได้ของเหล่านั้น ข้าพเจ้าจึงเอามานี่แน่ของเหล่านั้นซ่อนอยู่ใต้ดินในเต็นท์ของข้าพเจ้าเงินนั้นอยู่ข้างล่างโยชูวาจึงส่งผู้สื่อสารออกไปและเขาทั้งหลายก็วิ่งไปที่เต็นท์นี่แน่ของนั้นฝังอยู่ภายในเต็นท์ของเขามีเงินอยู่ข้างล่างเขาก็เอาออกจากเต็นท์นำไปให้โยชูวาและประชาชนอิสราเอลทั้งหมดแล้วเขาก็วางของเหล่านั้นลงเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และโยชูวากับอิสราเอลทั้งหมดจึงพาอาคารบุตรเสลา พร้อมกับเงินเสื้อคลุมตัวนั้นและทองแท่งนั้นทั้งบุตรชายและ หญิงของเขาทั้งวัวลาแพะแกะและเต็นท์ของเขาทุกสิ่งที่เขามีอยู่และนำคน กับของทั้งหมดขึ้นไปยังหุบเขาอาโค และโยชูวากล่าวว่าทำไมท่านจึงนำความทุกข์ยากมาให้พวกเรา พระยาเวห์จะทรงนำความทุกข์ยากมาถึงท่านในวันนี้ แล้วอิสราเอลทั้งหมดจึงเอาหินขว้างเขาให้ตาย พวกเขา พวกเผาพวกเขาด้วยไฟ และขว้างพวกเขาด้วยก้อนหิน แล้วเอาหินถมทับ เขาไว้เป็นกองใหญ่อยู่จนถึงทุกวันนี้ และพระยาเวห์ก็ทรงหันกลับจากพระพิโรธอันแรงกล้าของพระองค์เพราะฉะนั้นจนถึงทุกวันนี้เขายังเรียกที่นั่นว่าหุบเขาอาโค ในพระธรรมโยชูวาบทที่เจ็ดข้อที่สิบเก้าถึงยี่สิบหกนะครับพี่น้องจะสังเกตได้ว่ามีสองเรื่องราวนะครับที่ โยชูวาเนี่ยได้ทำก็คือ เรื่องราวแรกเนี่ยหรือเหตุการณ์แรกคือเรื่องราวที่โยชูวาได้ เรียกอาคารนะครับมาถามเกี่ยวกับการกระทำผิดของเขา เมื่ออาคารยอมรับว่าเขาได้ ทำบาปต่อพระยาเวห์โดยการเอาของที่ต้องทำลายถวายจากการรบ โยชูวาจึงส่งผู้สื่อสารทั้งหมดเนี่ยครับไปตรวจสอบและพบว่าของที่ถูกซ่อนไว้มีอยู่จริงนะครับจากนั้นนะอาคารและครอบครัวรวมถึงสัตว์และสิ่งของทั้งหมดก็ถูกนำไปยังภูเขาอาโคนะครับซึ่งโยชูวาได้กล่าวว่าความผิดของอาคารนะได้นำความทุกข์ยากมาสู่ประชาชนอิสราเอลนะครับทั้งหมดจึงได้ลงโทษอาคารอย่างรุนแรงโดยใช้หินขว้างแล้วก็เผาทั้งเขาแล้วก็ของที่เขาเอามา ครับพี่น้องทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยก็ทำให้เราเห็นถึงการ ยอมรับผิดชอบนะครับต่อความผิดพลาดของอาคารนะครับหรือว่าของตัวเองนะครับและความโลภซึ่งส่งผลกระทบที่ร้ายแรงที่อ่าในช่วงเวลานั้นนะอาคารอาจจะไม่ได้นึกถึงนะครับพี่น้องว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยความโลภที่เขามองแต่ตัวเองเนี่ยทำให้พี่น้องนะครับประชาชนอิสราเอลเนี่ยต้องแพ้นะครับต่อการต่อสู้กับศัตรูนะครับ แล้วก็ทำให้เราเห็นว่าสิ่งเนี้ยยังทำให้อ่าประชาชนอิสราเอลยังคงวุ่นวายอยู่ด้วยนะครับและการหา คนที่ทำผิดนะครับในการที่จะต้องเสียเวลาในการที่จะต้องเดินไปข้างหน้านะครับแล้วก็รวมถึงการลงโทษที่รุนแรง นะครับที่พระเจ้าไม่ได้ทำด้วยอารมณ์นะครับแต่ว่าเป็นการแสดงนะครับหรือว่าการชี้ถึงความจริงจัง ในการที่รักษาความบริสุทธิ์ ในชุมชนของพระเจ้าหรือว่าการที่จะต้องรักษา พันธสัญญาที่พระเจ้าได้ทรงไว้ให้กับเรานะครับ สามอย่างนะครับพี่น้องที่เราจะสามารถนำไปปรับใช้ได้ครับอย่างแรกคือการ ยอมรับความผิดนะครับคือเราควรมีความกล้านะครับที่จะยอมรับเมื่อเราทำผิดนะครับไม่ว่าเราจะเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่นะครับการรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเนี่ยก็ส่งผลดีต่อความสัมพันธ์นะครับระหว่างเรากับพระเจ้าด้วยนะครับแล้วก็ส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ระหว่างเรากับชุมชนนะครับความเชื่อถือในชุมชนก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเองก็ได้รับการยอมรับนะครับอย่างที่สองคือการที่เรามีความรับผิดชอบต่อชุมชนนะครับ คือความผิดพลาดของเราอาจจะส่งผลกระทบต่อคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อตนเองอยู่เสมอนะครับแล้วก็คนรอบข้างเพื่อความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันถูกไหมครับแล้วอย่างสุดท้ายคือการที่เราเอง มีชีวิตนะครับที่ ตั้งอยู่บนการเชื่อฟังนะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงในการทำผิดบาปได้นะครับแล้วก็การรักษาชีวิตในทางชอบธรรมที่พระเจ้าได้ทรงไว้ให้ให้ไว้กับเรานะครับ สุดท้ายนะครับพี่น้องให้เรามา อธิษฐานด้วยกันนะครับตอบสนองต่อสิ่งที่พระเจ้าได้ให้กับเรานะครับ สาธุการแด่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะและบทเรียนที่พระองค์ทรงสอนเราผ่านเรื่องราวในพระคัมภีร์พระเจ้า ขอพระองค์ทรงเปิดใจของเราให้เห็นถึงความสำคัญของการยอมรับความผิดและการมีความรับผิดชอบในชีวิตของตนเอง ขอพระองค์ทรงช่วยเราทั้งหลายในการทบทวนตัวเองอย่างสม่ำเสมอเพื่อไม่ให้เราหลงไปในความโลภหรือความอยากได้ ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องขอให้เราเรียนรู้จากความผิดพลาดและให้เรามีประสบการณ์ ในการเติบโตและพัฒนาเป็นคนที่ดียิ่งขึ้นสุดท้ายขอให้พระองค์ทรงนำทางและชี้แนะเรา ในทุกก้าวย่างของชีวิตเพื่อให้เราสามารถเป็นเกลือและแสงสว่างของพระองค์ได้ ลูกขอในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน